ครับ
ครับครับสวัสดีครับก็ ทาง จังหวัดภูเก็ตนะครับได้จัดแข่งขัน e-sport ในครั้งนี้นะครับและก็ ซับคือกระดานยืนพายนะครับก็เราได้เตรียมความพร้อมไว้หลายเดือนแล้วนะครับ ครั้งนี้แต่ว่าเป็นครั้งที่ว่าเราจัดแล้วเราคาดหวังว่า จริงๆแล้วนะครับ ที่ เตรียมพร้อมในการแข่งขันครั้งนี้คือเตรียมพร้อมระดับโลก แต่บังเอิญเกิด โควิด สิบเก้า เสียก่อนเลยเราต้อง มาแข่งไปในประเทศนะครับเลยความพร้อมมันเยอะขึ้นเพราะว่าได้เตรียมการไว้ ก่อนล่วงหน้าประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วนะครับก็ครั้งนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสาธารณสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกฝ่ายนะครับที่จัดการแข่งขันโดยเฉพาะผอ.การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับได้วางแผนในการจัดการมาตลอดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมต้องขอบคุณทางดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับท่านก็เป็น ได้สนับสนุนในเกม e-sport ในครั้งนี้ ถือว่ามันเป็นเรื่องการแข่งขันคนรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ว่าแข่งขันแล้วก็ไปสู่ทั่วโลกด้วยนะครับ ก็ความพร้อมกันนี้ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความปลอดภัยต่างๆที่นักท่องเที่ยวที่เดินมาจากต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดที่มาแข่งขันในครั้งนี้โดยเฉพาะเซ็นทรัลนี่ครับได้ตั้งจุดคัดกรองเอาไว้นะครับหลายจุด นะครับที่เข้าออกอย่างไรนี่เราได้ประชุมกันร่วมกันนี่ไม่ต่ำจาก หกถึงเจ็ดครั้งแล้วครับก่อนจะจัดการแข่งขันครับถือว่าเป็นความพร้อมมากที่สุดนะครับ ครับใช่ ผมคาดว่านะครับในการจัดการ จัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เราเป็นเรื่องการ จริงๆแล้วภูเก็ตเราได้เป็นเมืองกีฬานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับได้ประกาศเป็นเมืองกีฬาหลังจากนั้นมาเราก็ได้ จัดกีฬาหลายชนิดแต่ครั้งนี้นี่เราถือว่าการจัดกีฬาอื่นๆนี่นะมันมันมัน มันแตกต่างกันนะครับจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นและจัดไทยเที่ยวไทยด้วยนี่คือต้องต้องอีสปอร์ตเพราะว่านักกีฬาที่มาแข่งคนหนึ่งผู้ปกครองต้องมาด้วยนะครับแล้วก็ อย่างน้อยนี่ นัก นักนักเรียนที่นี่นะครับ ที่ชอบเรื่อง การแข่งขันอีสปอร์ตนี่เยอะ ยิ่งทุกโรงเรียนที่ทราบนะครับก็ได้ตื่นตัวคิดว่าในห้างเซ็นทรัลวันนั้นนี่คน ไม่ต่ำจาก ห้าร้อยถึงพันคนผมคาดว่านะครับผมคาดว่านะครับที่มาชม การแข่งขันอีสปอร์ตแต่เราก็ได้วางแผนไว้กับทางเซ็นทรัลว่าเราต้องทำให้ถูกต้องตามสาธารณสุขเราก็มีจุด ในการชมแต่ละจุดนี่หลายจุดในเซ็นทรัลในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เอ่อผู้สนใจที่จะมาชมการแข่งขันครั้งนี้นิดนึงครับเชิญชวน
ครับก็ ผมคาดว่านะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้นี่นะจังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่ที่ใกล้ๆตอนนี้นะครับผมเชิญชวนผู้อยู่ใกล้ๆก่อน จังหวัดใกล้ๆก่อนนะครับได้มาชมกันเยอะๆหน่อยนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ตนะครับออกมาชมกันเพราะว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดภูเก็ตที่เราจัดแข่งขัน e-sport นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจัด ซับนะครับที่ระดับใหญ่ๆใน ในครั้งนี้แล้วก็ที่แหลม สะพานหินนะปลายแหลมสะพานหินผมบอกเลยว่าสวยมาก ได้ออกสื่อไปต่างประเทศแล้ว ผมถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของโลกด้วยนะครับก็เชิญชวนให้พี่น้องได้ออกมา มา มาชมคนที่ชอบกีฬาทางน้ำ แล้วก็กลางคืนมีการออกบูธขายอาหารในถูกถูกถูกมากของถูกเยอะแล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับมีคอนเสิร์ตที่ สะพานหินด้วยนะครับที่ปลายแหลมนะครับก็มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่เอามาให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตจังหวัดใกล้เคียงครับขอเชิญชวนครับ
ขอบคุณครับผม